มาดูต่อนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายลิปสติกนี่ก็อื้อเลยนะฮะ
ครับ อ๋อนี่เครื่องสำอาง
ค่ะอึ้งเลย
เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งทั้งหมดคุณคุณเคยนับไหมครับว่าเครื่องสำอางคุณเนี่ยทั้งหมดมันกี่ชิ้นหรือกี่ชุดเคยนับไหมครับ
ครับ โอ้โห
โอ้โห เป็นพันพันถ้านับเป็นชิ้นเป็นพันพันค่ะแต่ถ้าแยกเป็นเซตไปเลยว่าก็คงประมาณ
เป็นพัน
หลักร้อย
หนึ่งร้อยค่ะ
เป็นร้อยเซต
อุ้ยลิปสติกอันนี้
นี่ฮะนี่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 ลิปสติกแท่งนี้เท่มากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เท่มาก
นี่นี่นี่อยู่นี่
นี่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 เดี๋ยวมีมาให้ดูสดๆด้วยนะฮะนี่นี่นี่อันนี้เป็นลิปลิปสติก
ๆใช่ ลิปสติก
รูป
มินนี่เมาส์ค่ะ
มินนี่เมาส์ด้วยนะฮะสะสมมาทั้งหมดตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงตอนนี้
ค่ะ
ก็เป็นเวลา ยี่สิบสอง ปี ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึง
สี่ปี
สี่ปีอ๋อสี่ปีเองเหรอ
สี่ปีห้าปี
โอ้สี่ปีห้าปีเองได้
ค่ะ
เออ
ขนาดนี้นี่ครับและงานอดิเรกนี่ผมชอบอันนี้ช็อตนี้ช็อตเด็ดอยู่บ้านเธอทำอะไรท่านผู้ชมดูชูแวบชูแวบเซลฟี่ครับชูแวบชูแวบแล้วก็ส่งเข้า
อ่า
ไอ จี ครับ
ถูกต้องค่ะ
ชูแวบชูแล้วก็บอกไม่ไม่ยังไม่จบครับแล้วบอกคนบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง
ถ่ายรูปตัวเอง
ไอ จี ฉันแล้วนะโอเคครับชูแวบ
นอนแล้ว
ชูแวบนอนแล้วครับนอนแล้วครับ
ใช่
ผมสงสัยมากครับไอ้ตัวนี้อะไรครับหยุดเลยครับตรงนี้
ครับ
ช้างเน่า
ช้างเน่าผมก็ดูมันเน่าจริงๆทันโทษ
ค่ะ ก็เป็นหมอนติดค่ะที่แบบตั้งแต่เด็กคือขาดไม่ได้ลืมไม่ได้ไปที่ไหนต้องมีมันเวลานอนต้องต้องอมงวง
อ๋อ
ต้อง
มัน
อมง่วงตาย
อมงวงครับ
คือไม่
ตายตาย
มันอย่างนี้คือหนูติดขวดนมหนูเพิ่งอยากขวดนมตอนแบบประมาณประมาณมหนึ่งได้ค่ะอันนี้
โอ้โห ตาย
พูดเล่นพูดจริงเธอบ้าป่ะเนี่ย
แล้วเธอชุดจริง จริง
ยาขวดนมตอนมหนึ่ง
นี่ แล้วพ่อแม่
นี่ครับอันนี้อันนี้ใช่ใบเตยที่ผมดู
พ่อ
เอ็ม วี เขาใช่ไหม
พ่อพ่อแม่ไม่พาไปเลิกที่ไหนสักที่เลย
อ๋อ
คือเล่าไม่ได้คือหนูที่บ้านนะคือคุณแม่จะเก็บขวดนมหนูไว้ทุกคอลเลกชันตั้งแต่เกิดยันแบบ
อ๋อเหรอ
ยันหนูหย่านม
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้ว
แต่เธออย่าท้าไปนิดเดียวเอง
แล้ว
อย่าช้าไปหน่อยมหนึ่งนะฮะ
ติดมากคือชอบค่ะแล้ว
แล้วมาอมไอ้ช้างเน่านี่ต่อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราแบบ เราต้องดูดตลอดไงคะตอนกินนม
อ่า
ผมว่าเธอติดกลิ่นน้ำลายที่อยู่บนผ้า
อย่างเงี้ย ด้วยกลิ่นด้วย
นี่นี่
ครับ
คุณรู้ไหมทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาพูดทีมงานว่าไม่ถ่ายมาแล้วก็ถามใบเตยบอกใบเตยใบเตยในห้องเหม็นอะไร
ครับ ไม่ผมอยากรู้งี้ดีกว่าถ้าวันไหนไม่ได้เอาช้างเน่าไปสมมติไปคอนเสิร์ตต่างจังหวัด
เออ
เออ
อาการเป็นไง
จะนอนไม่หลับจะแบบว่า
ว้า
วีน
จะไม่หลับเลย
วีนด้วยโงโมโหแต่ไม่ได้โมโห
ไม่หลับเลยเหรอ
ค่ะ
ใครนะครับโมโหตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนหน้าที่จัดของ
ใช่ จะแบบว่าจะแบบเฮ้ยช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหน
เออ
แล้วก็จะแบบเคยไปลืมไว้ที่
อ๋อ นี่นี่
นี่ไงนี่ฮะ
ใช่
เนี่ยเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
เนี่ยใช่
นี่ไง
เนี่ยช้างอยู่ไหน
เนี่ย ช้างอยู่ไหน
ช้างอยู่
จาพนมนี่ไง
เนี่ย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 
ยังไง
ช้างกูอยู่ไหน
เออ
ช้างอยู่ไหน
ยังไง
เออเออ
ยังไงต่อ
แล้วก็ลืมไว้ในห้องน้ำที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
อาการ โอ้โห
โอ้โห
เราก็แบบตกใจมากแบบทำยังไงดีก็รีบโทรนู่นนี่นั่นคือปรากฏว่าแม่บ้านเอาไปทิ้งแล้วว่าแม่บ้าน
ตายตายตาย
เออ
พอแม่บ้านแบบพอแม่บ้านแบบนึกว่าเป็นขยะหนู
ตาย
ใช่
ก็ให้แบบทั้งพนักงานทั้งแบบสนาม
เขาอาจจะไม่ได้นึก
เขาเขาเขา
บินที่เป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาทุกถังขยะเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
จนเจอ
โอ้ตาย
เออ
เขาก็เก็บไว้ให้ค่ะหนูก็กลับไปเอาหนูดีใจ
อะ
แล้วรักมากนะเขาเจอเสร็จไม่ได้ทรงไม่ได้ซักนะ
มาก รักมาก
เอามาเอามาดูดเหมือนเดิมเอามาดูดอยู่อย่างนั้นดูดจนสะอาดอ่ะ ไอ้ช้างเน่าเนี่ยนะ
ซักปีละครั้ง
อ๋อสักปีละครั้งแต่เธอดูทุกคืนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือคนมองว่าเหม็นนะแต่สำหรับหนูมันหอมเสมอ
อ่านอนหลับสบาย
โอ้โห โอ้โห ได้เป็นเรื่องราวที่เราได้ถ่ายทำมาจากบ้านของเธอเลยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นของที่เรียกว่า
ค่ะ
Inside จริงๆแต่ไม่ใช่ที่นั่นเท่านั้นวันนี้เราเอาบางส่วนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยตรงนี้ในห้องส่งนะฮะเห็นเห็นกันตรงนี้เลยนะครับ
ครับ นี่บางส่วน
ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับของแต่ละอย่างนี่เป็นของสะสมทั้งนั้นทั้งหมดอย่างที่บอกแล้วถ้าเป็นเซตเป็นร้อยเซตเวลาเลือกสะสมจะเลือกสะสมจากของที่เป็น limited
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นชุดที่เราชอบพิเศษ
เอ่อหลักๆคือความชอบอยู่ละสี
อืมอืมอืม อืม
ดีไซน์แพ็กเกจ
อืม อืม
เอ่อเขาเรียกว่ากิมมิคของมันที่
อืม
ที่ผู้หญิงเห็นแล้วหลงไหล
อ่า
อืม
แล้วเริ่มและลำดับต่อไปก็คือจากความเป็น limited
เธอเธอเธอดูไม่เป็นคนอย่างนั้นเลยรู้ไหมตอนจริงๆตอนเธออยู่บนเวทีตอนเธอเต้นเธอห้าวเธอกล้าเธออะไรมาแต่เวลาที่เธอมาทำอะไรที่เป็นส่วนตัวเธอผู้หญิงผู้หญิง
ค่ะ ผู้หญิง
ใช่ไหม
ครับ
อย่างอย่างอันเนี้ยชุดเนี้ยชื่อชื่ออะไรคะไอชุดเนี้ยผมชอบไอชุดเนี้ยผมเลยต้องชี้ก่อน
ชุดนี้เป็น เป็น box set
อ่า
เป็น color box set ที่ที่เป็นชุดสิ้นปีของแบรนด์หนึ่งของอเมริกาค่ะ
อ่า อ่า
ใช่อันนี้หนูจะซื้อแบบว่า
อืม
ผ่านทาง Instagram
อืม
ค่ะ แล้วก็เพราะว่าเห็นว่า ทุกสิ้นปีอ่ะแบรนด์นี้เขาจะทำมาแบบเป็น limited เป็นแบบ
อ่า
ทั่วโลกมีประมาณ สามสิบ ชุดอะไรอย่าง
อ่า
โอ้โ
เงี้ยค่ะ
โอ้โห
หน้อยมาก
ใช่ซึ่งหนูได้มา
ทั่วโลกสามสิบชุด
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะขายตอนปีใหม่
เออ
ครับ
New Year
อืม
อืม
ใช่ค่ะกับคริสต์มาส
อืม
เธอซื้อมาเราไม่ถามราคานะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีกติกาในรายการของเราในช่วง
ใช่ ใช่ค่ะสั่งซื้อ
Inside เรามีกติกาของเราเราไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยหรือว่ามาอวดว่าอะไรมันถูกอะไรมันแพง
ค่ะ
ฮะ
ครับ
เรามีกติกาของเราว่าอันไหน Inside เราคุยเรื่องนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ครับไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่แต่สงสัย
ไม่ใช่เลย
ไม่ถึงไม่ถึง
สงสัยดิว่าได้มาก็ยาก limited ด้วยแล้วทำไมมันยังอยู่แบบไม่ไม่
ค่ะ
เออเออ
ไม่มีรอยใช้
แหว่งเลย
ไม่มีเลยใช้ป่ะ
เลย
ขายไม่ได้ใช้สักครั้ง
ทำไมอ่ะ
เหรอจริงป่ะ
เลย
ทำไมอ่ะ
เอานิ้วเอานิ้วจิ้มเล่นได้ไหมเอานิ้วจิ้มเล่นอ๋อไม่ได้
คือคือทุกชิ้นน่ะได้ค่ะ
อุ้ยตายแล้วดูน่ารัก
คือที่ซื้อมาไม่ใช่ว่า จะไม่ใช้จะเก็บ
นี่ดู
อ่าอ่า
ไว้แต่ว่า
ไม่หมดเลย
คือใช้อยู่แล้วค่ะอนาคต
อ๋ออนาคต
มีโอกาสได้ใช้ทุกตัว
เออนี่รออย่างงี้ใบเตยรอนิดนึง
ค่ะ
ครับ
รอให้มัน expire ก่อนอะนะให้
หมดอายุเหร
<laughs>
มันให้มันเน่าก่อนให้มันหมดอายุก่อนให้มันหมดอายุฮะทำไม
อหมด
ไม่แล้วมันมีวันหมดอายุไหม
อะ มีเด้
มีไหมมี
มีค่ะพี่โก้แต่ว่าของพวกนี้นะใบเตยต้องบอกเลยเทคนิคคือ
มีเด้
ที่เราเลือกที่จะสะสมเพราะว่า ห้า ปีถึง สิบ ปีเขาถึงจะหมดอายุการใช้งาน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็หลักๆคือถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะ อากาศเย็น
ครับ
ค่ะเขาอยู่ได้ทั้งชีวิตอยู่แล้วใช
มันจะเก็บไว้ได้
่
อืม
ในในชุดตรงนี้ที่เราชอบอันนี้อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่พูดมาสักครู่ขออนุญาตหยิบนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
อืดเนี่ยท่านผู้ชม
นี่
ใช่ค่ะ
ลิปสติกนะฮะท่านผู้ชม
ขออนุญาตนะครับชิมนี่ด้วย
ลิปสติก
เป็นลิปสติกเขาเรียกว่าลิปสติกอะไรนะ
เออ
ลิปเป็นลิปสติกเลยค่ะเนื้อเนื้อครีมแต่ว่า
นี่นี่นี่ หัวเป็นมินนี่เมาส์
เป็น ค่ะเป็นคอลเลกชันที่เขาทำขึ้นมาแบบว่าเพื่อมิกกี้เมาส์แล้วก็มินนี่เมาส์
อ่า
เขาก็จะสลัก ลิปอันนี้เป็นหัวมินนี่กับหัวมิกกี้
อุ้ยอุ้ยอ๋อนี่เขาคู่กันนะดิ
ใช่ค่ะ
อ๋อตายตายละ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 
อย่างนี้ก็ทาไม่ได้ถ้าทาปั๊บหัวก็กระจุย
อ๋อตายตายตายอุ้ยตายตาย
ใช
นะ
ตายตาย
หัวกระจุย
่
นี่นี่ดูดิดูดูดูนี่นี่
เอ
นี่ไงเห็นป่ะ
อ
<laughs> หน้าหลัง
เห็นป่ะ
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่ปลอกมันคือลิปตัวจริง
ครบ
ลิฟต์
เหรอ
ลิปจริงๆเลยค่ะ
จริงๆลิฟต์จริงๆเนี่ยดูของเขานะครับอ่าเนี่ยนี่วางตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
อันที่ชอบอีกอย่างนึงอันนี้ชอบมากอันนี้ชอบจริงคุณ
เอาไหนดีฮะ
ค่ะ
ครับครับอะไร
ณวัฒน์
สวย
ผม
ครับนั่นน่ะ
มากเลย
ตอนตอนที่ผมไปปารีสตอนที่ผมอยู่
อ่า
ตอน
ฝรั่งเศส
ใช่
ตอนมาเกิดที่นั่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนที่
<laughs>
กลับไปหาคุณแม่ตอนเนี้ย
กลับไปหาคุณแม่กลับไปหาคุณแม่ที่ปารีสท่านผู้ชมลองทายว่าอะไรนะนี่
เปิดผ้าอบมาปั๊บอ้าว
นี่
ค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
บอกเขาหน่อยบอกหน่อย
ที่ปัดแก้ม
มันเป็นอ้า
เอ อ ตัวเองอ่ะ
จริงเหรอ
ตัวเองปัดด้วยนี่เหมือนกันเหรอ
พี่ก็รู้จักเหรอ
ทำไมรู้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่า คือหนูเคยเจอเคยเจออ่าไอ้ที่ปัดแก้มแบบนานาจิตตังมันแปลกๆหรือว่า
อืม
สีแบบเนี้ยมันไม่น่าจะทาคือเอาแปรงมาปุ๊บแล้วก็
ค่ะถูกต้อง
คุณเคยใช้ไหม
อ้าวจริงเหรอ
เคยใช้ค่ะอันนี้อันนี้ใช้เกือบทุกวัน
เหรอ มันหอมจริงๆด้วยครับ
หอมมาก
อัน
มันนี่
เขา
เนี้ยเหรอ
ดมเลยดมเลย
ทำมาเป็นคอลเลกชันแบบกลีบกุหลาบแต่ว่า
ดมเลย ฮะ
อ๋อ
เป็นเป็น blush on ค่ะ
ทีนี้ทีนี้พอเราใช้ไอ้กุหลาบมันก็จะสึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เป็นแบบ
ก็คือเราต้องถนอมที่สุดค่ะพี่ออต้องใช้แปรงที่แบบขนดีมากๆ แล้วก็
บางมากปัด
แค่
ปึ๊ด
ปัดแบบเสียดสี
อ่า
นี่
เออ
แล้วก็ปัดแก้ม
แล้วมันติดเลยไหม
ติดค่ะ
อุ้ยตายตายปัดแบบเสียดสี
ติด ก็อยากก็อยากกระทันกระแทก
ลองลองดม
ขออนุญาตครับ
ไงอยากกระทัน
ลองดมลองดมลอง
ค่ะ
กระแทก
หอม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 
ลองดม หอมจริงๆหอมจริง
อือหือกุหลาบเลยฮะ
หอมจริง นี่ เออ
อย่าใกล้ผมพี่
ทำไมล่ะสายตายาว
เออหอมอ่ะ
นี่และอันนี้อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้
อืม
ค่ะ
ก็เท่มากๆนี่นี่ไหนไหนไหนคุณทำให้ดูหน่อยครับ
ใช่ อันนี้ก็จะ เป็น
นี่
เฮ้ย
นี่นี่นี่
ค่ะ
อ๋อ
คือคือพวกนี้ที่หนูชอบมากอ่ะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ที่หนูชอบมากเพราะว่ามันมันไม่ใช่แค่เครื่องสำอางแล้วแต่มันคือ toys
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ค่ะ มัน
เป็น
อ่าใช่
คือของ
ของเล่น
เป็นของเล่น
เล่นใช่ค่ะ
ใช่
มันเหมือนของเล่น
ใช่
มันมีมันมีชักเข้าชักออก มันมีแบบว่าเปิดปิด
อ่า
มันมีแบบกิมมิคลูกเล่นของมันเยอะมากค่ะ
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวนะ
ก็เลยเป็นความน่ารักเป็นเป็นเสน่ห์
ของมันเองโดยในตัว
ของเครื่องสำอาง
ใบเตยครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
พวกเครื่องสำอางพวกนี้เวลาเราสะสมอะไรมันมันให้อะไรกับเราไหมหมายถึงว่า
เออ
ความรู้สึกกับพี่อยากรู้
ค่ะ ถ้าได้ใช้หลักๆก็คือหนูผู้หญิงแล้วเราทำงานตรงเนี้ยเราได้ใช้งานมันทั้งชีวิตอยู่ละ
ฮะ
ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้มันคือความสุขที่ ที่ไม่เลยว่าถ้าคนเป็นผู้หญิงอะไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากนอกจาก เครื่องสำอางและหนุ่ม
ว้าว
ๆค่ะ เรารักเขาเหมือนเรารักแฟน
อ๋อเออเออดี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 
ค่ะ รักแบบทนุถนอมรักแบบรักจริงๆรักแบบโดยที่ ทุ่มเท่าไหร่ก็ได้ไม่เคยคิดว่ามันคือการเสีย
เออ เออ
แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ค่ะ
โอ้
อืม เนาะจะได้มีพลัง
ค่ะไม่มี
ไม่รู้ผมผมชอบผู้หญิงคนนี้มาก
หวังผลตอบแทนอะไรเลยซื้อทุกชิ้น แล้วก็ด้วย น้ำพักน้ำแรงด้วยเงินที่หามาได้
อืม อืม
แล้วแลกกับความสุขที่ที่แค่เราได้มองเราได้นั่งจัด
สัมผัส
เราได้แบบว่า พูดคุยให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเนี่ยชิ้นนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะแบบนี่นี่เธอเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอืมอืม อืม เออเออเออ
เออทำไมแบบไม่เคยนึกเลยว่าผู้หญิงอย่างเธอจะแบบ
เออ
จะเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้
อืม
ใช่ใช่
ยค่ะ
ในในทั้งหมดนี้ <coughs> ในทั้งหมดนี้สมมุติว่าให้เลือกได้ชิ้นเดียว ว่าคือสุดยอด คือชิ้นไหน
สุดยอดที่สุดก็คืออันนี้ค่ะ
อ๋
อ๋อในใจ
ชิ้นนี้ชิ้น
อ
สุดยอด
งั้นผมแต่ผมผมถูกผมหยิบถูกผมหยิบชิ้นนี้มาตั้งแต่ต้น
นี่แต่
ค่ะ
แ
ครับ
ครับ
ต่นี่เป็นสิ่งซึ่งไม่มีคนรู้เลยนะครับใบเตยเป็น insight จริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆที่ใบเตยมาร่วมรายการกับเราแล้วอย่างน้อยไม่ได้รู้จักแต่ว่าทำไมถึงได้สะสมทำไมถึงได้เป็นของโปรดของคุณ
ไม่มีเลยค่ะ
และทำไมถึงเป็นของชอบได้รู้นิสัยคุณด้วยได้เห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของ Insight ของเราในวันนี้ Inside ใบเตยครับ
มีหมู่บ้านเก่าๆอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับชื่อว่าหมู่บ้านซันสคารถ้าใครอยากจะเห็นบรรยากาศของกังหันลมเป็นเมืองจำลองที่ดังที่สุดในโลก
อ๋อ ทุกอย่างในที่นี่มันเหมือนของจริงมาก